Oh, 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 oh.
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์ผลลัพธ์รวมๆเลยเนาะ ว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าอาการปวดท้องลดลงอย่างเห็นชัดแล้วก็
อืม
อาการ
ครับ
นอนหลับไม่ลึกอย่างเงี้ยมันก็นอนหลับลึกขึ้น
อ๋อเหรอได้นอนหลับด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าอาการแบบเบลอจำเนื้อหา
โอเค ครับ อ่า
การเรียนได้น้อยอ่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้มันอ่านรอบสองรอบก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ครับ อืมโอเค
อืมสมองมันเข้ามีเลือดเลี้ยงมากขึ้นมา
<laughs> ก็คือเวลาอ่านอะไรก็จำได้ง่ายขึ้น่
ใช
เนาะก็คือสบายขึ้นใช่ไหมร่างกายโดยรวมสบายขึ้น
ใช่ดูสบายดูโล่ง
แล้วก็ไออาการปวดเรื้อรังที่เป็นทั้งทั้งหลังเหรอหลังสะโพกขาเนาะ
ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ
โอเคครับก็คือจากของเดิมเนี่ยเราไปมาทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ทั้งไทยจีนฝรั่งเนาะ
ก็ฝังตอนนี้ก็รักษาอยู่ก็มีฝังเข็มกายภาพกินยา
อ่า โอเคครับ
ก็ผสมผสานกันไป
ผสมผสานกันไปแล้วก็พอมาทำอันเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงชัดเจนเนาะใช่ไหมครับ
ก็เปลี่ยนแปลงชัดเจน
เปลี่ยนแปลงชัดเจนเนาะโอ้ดีเลยครับเนาะงั้นร่างกายก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนาะโอเคงั้นยังไงก็เดี๋ยวบริหารบ่อยๆเนาะแล้วก็มาเก็บอาการเป็นระยะเนาะ
ใช่
พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจฮะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ